My Oh my god วันนี้จะมาอีโวแมวโจทาโร่ เข้าไม่จริงมันก็มีเชื่อแล้วจะมีเออผลแล้วแล้วรวยรวยไอสัตว์ เออรวยเอาทีแล้วเราอีโวไอ้ตัวนั้นไปแล้วนี่ไม่อีโวโจทาโร่แต่ก่อนอื่นไปดูผลไม้ก่อน อืมสู้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ นี่เอลผลอากูฝน แล้วก็อีปิกผลโอเคมีเยอะแยะแล้วกู แล้วก็บีมอสแล้วกูจะขายแต่ละอันก็ไม่ได้เว้ย จิบปวดเว้ย ช่างเถอะ เราจะไปลองกันที่ด่านนั้นด้วยไอ้เหี้ยไอ้สันดานหมา แต่กูคิดว่ากูจะเล่น speed ตรงไหนดีวะ อีโวเลย Evolution Oh my god อู้ตูมอืมเท่ไว้สัตว์ดูดิกล้ามกูไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยกูกูกูไม่เข้าใจว่ะ ทุกคลิปของกูมันต้องมี intro ป่ะวะ เออทานเล่นว่าปาเทือน โดนโดนเมดแล้วก็โอ้โหเยอะแยะเลยกว่าไม่ทันโอเค ไปดีกว่า อืมข้ามจริงๆนะกูมาพากในแอปเนี่ย และกูก็ไม่ได้พากในเกมอ่ะโอเคไปต่อไปดูมันเลยดีกว่าแมวไข่ตัวใหม่ก็ลืมบอกได้แมวไข่มาเต็มแล้วตอนนี้ไอ้แมวไข่ที่ว่านี่เออ จะเรียกมันงานแมวไข่ก็ได้นะนี่ นี่แมวไข่ที่กินกับเอเลี่ยนอันนี้กูเก็บแมวไข่มาจากด่านบีมอสแล้วเหมือนกูจะเล่นมานานมากๆจนกูเกิมเอ่อขี้เกียจเลยล่ะ เพราะว่ามันยากระดับนี้กูคงจะต้อง skip ว่ะอย่ามันยาว ไปเลย เถอะยาวเลย skip ยาวจังหวะนี้ โอเคภาคต่อเลยกูบอกเลยช็อตนี้มึงเห็นแน่นอนโคตรเร็วอะเออตัดนานไหม ตัดสิบชั่วโมงไอ้เหี้ยโอเค มาต่อโอเคเราจะปล่อยไอ้เหี้ยมาแล้วเราก็ต้องไปเรียกบอสที่เกลียดนักเกลียดนะไอ้เมชาบันบันหัวควายมันทำกูแพ้ไปแปดร้อยรอบอะเออแพ้ไปแปดร้อยรอบไปด่านเดียวกันไอ้เหี้ยกูหน่อยรอบไปไม่เพ่นผ่านเลยอะคือกูอีบูโจโจ้มันก็ไม่ผ่านใช่ไหมผ่านไหมผมไม่ผ่านไหม เฮ้ยกูบอกเลยกูจะรู้สไตล์กันมาแหละ เฮียกูบอกเลยยากหัวสัสๆไอ้เหี้ยยากสัสๆยากจนกูอยากจะออกเกมไอ้เหี้ย เออ เออโจโจกูฟรีได้หนึ่งทีแล้วก็จะจะตายหายแกแล้ว อืมโจโจ เราตัวยังอยู่โอเคให้มันโดนเคิร์ดกันเรียบร้อยครับโอเคฟรีถึงแหละลูกพ่อ ฟรีได้ โอ้ไม่นะตายห่าหมดเลย ไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ยกูอยากตีสดไปเลย นี่แหละคนที่ไม่ซีมสดไอ้เหี้ยตายห่าบ่อยมาก กูเรื่องราวไม่ยอมแพ้ไอ้เหี้ยกูผ่านได้ยังไงนะ กูจะกลับมาแก้แค้นวันหนึ่งกูจะกลับมาแก้แค้น อืมไม่ผ่านงั้นกูบื้อไปหลายตัวแล้วนะแต่ยังแพ้คิดเอา มันต่อยรวยนะคือปัญหาคือโจโจ้มันฟีดไม่ทัน เออมันฟีดไม่ฟีดไม่ทันใจ ถ้าฟีดทันใจก็ชนะ โจโจ้มันฟีดไม่เคยทันใจอ่ะเออมันฟีดไม่เคยทันใจเลย ปัญหาคือไอ้โจโจ้เนี่ยแล้วก็เรียบร้อยครับกูจะแพ้นี่กูกำลังจะแพ้ใช่ไหมปัญหานี่คือมัน restart อาหารไม่ได้ โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย แพ้ โอเคประเด็นท้ายคลิปก็คือกูชนะไม่ได้อ่ะ คือกูคิดว่ากูต้องยอมแพ้อีกแล้วอ่ะ ถ้ากูผ่านกูคงทำไปนานแล้ว ไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วเศร้าเว้ยไม่ผ่านโอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรละกดติดตามนะครับกดไลค์กด subscribe กดติดตาม ผมจะได้มีกำลังใจต่อไป หายตัวครับบ๊ายบายละ